ผมอยากจะฝากถึงหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่เริ่มมีอายุแล้วหรือว่าเข้าสู่วัยรุ่น
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ทำงานพวกข้าราชการไง
ครับผม
ข้าราชการนี้ข้าราชการก็จะเป็นพวกแบบบำเหน็จบำนาญถูกไหม
ครับ
แต่เราแบบไม่ได้ทำงานข้าราชการนะมันไม่มี
เขามี ถ้าเราเป็นฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยเออ
นะฮะเพราะฉะนั้นจะต้องมีการวางแผนล่วงหน้านิดหนึ่งเพื่อรองรับวัยเกษียณนะฮะผมมีแบบประกันชีวิตที่น่าสนใจฮะจากทิพยประกันชีวิตมาฝากกันครับ
ครับ ครับ
ลองชมดูฮะ
ทิพยประกันชีวิต ให้คุณวางแผนทางการเงินเพื่อใช้ยามเกษียณได้ง่ายๆ ด้วยประกันชีวิตบำนาญ 85/1 และ 85/60 ซึ่งเป็นประกันชีวิตบำนาญที่เลือกรับเงินบำนาญเป็นรายเดือน หรือรับรายปีก็ได้ สามารถเลือกจ่ายเบี้ยเป็นรายเดือนหรือรายปี จนอายุครบ 59 หรือจะเลือกจ่ายครั้งเดียวจบ และใช้ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 300,000 บาท สมัครหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ และทิปไลฟ์คอนแทคเซ็นเตอร์ 02-118-5555 ประกันชีวิตบำนาญ 85/1 และ 85/60 เพื่อความสุขทุกช่วงเวลา ผู้ซื้อควรทำความเข้าใจในรายละเอียดความคุ้มครอง และเงื่อนไขก่อนตัดสินใจทำประกันภัยทุกครั้ง